สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นักเสี่ยงโชค ส่องเลขธูปไอ้ไข่ หาเลขเด็ดงวด สิบหกทับสิบทับหกสี่ โค้งสุดท้ายก่อนหวยออก นักเสี่ยงโชคทำบุญก่อนส่องหาเลขเด็ด ที่กระถางธูปหน้ารูปปั้นไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรม ที่อุดร เสี่ยงโชคงวด สิบหกทับสิบทับหกสี่ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานจากศาลาไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรม บ้านหนองกล้า หมู่ที่ หก ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ว่าช่วงก่อนหวยออก มีประชาชนเดินทางมาทำบุญเข้าวัดน้อย เนื่องจากฝนตกในพื้นที่ ซึ่งนอกจากจะมาทำบุญแล้ว ส่วนหนึ่งยังไปขอโชคจากไอ้ไข่บันดาลทรัพย์ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังอุโบสถ ทั้งนี้บริเวณกระถางธูปหน้ารูปปั้นไอ้ไข่มีการจุดธูปตัวเลขเสี่ยงทาย เห็นเป็นเลข ห้าหนึ่งเจ็ด ขณะที่เลขหางประทัดมี เก้าสี่ และ หกสี่เจ็ด หลายคนก็เก็บเอาไปเป็นเลขเด็ด เพื่อเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ